We are going to have to act if we want to live in a different world.
จำเสียงดนตรีประกอบสุดคลาสสิก สุดเท่ ที่ปลุกเร้าอะดรีนาลีนตอนเล่น Command and Conquer ได้ไหม เบื้องหลังเพลงประกอบในตำนานเหล่านี้ก็คือชายคนนี้ Frank Klepacki สุดยอดนักแต่งเพลง และนักออกแบบเสียงคู่บุญแห่ง Westwood Studio Frank คือผู้รับผิดชอบดนตรีประกอบหลักๆ ของ C&C ในยุคทอง ตั้งแต่ Tiberian Dawn และ Alert ทั้งภาคแรกและ สอง Tiberian Sun Renegade และเกมอื่นๆของ Westwood อีกมากมาย สไตล์ของเขาเนี่ย คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างร็อก เมทัล industrial เทคโน และ ambient สร้างซาวด์แทร็กที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และเข้ากับบรรยากาศของเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพลงอย่าง Hell March กลายมาเพลงชาติของ Red Alert Act on Instinct คือความเท่ของ Tiberian Dawn Glider คือความมันของ Red Alert สอง เพลงของเขาไม่ใช่แค่เพลงประกอบ มันคือตัวตนของเกม นอกจากการแต่งเพลงแล้ว เขายังมีส่วนร่วมในการทำ sound design เสียง unit เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เราคุ้นหู บางครั้งก็แอบไปพากย์เสียง หรือไม่ได้ปรากฏตัวในฉาก cutscene ของเกมด้วยนะครับ แต่ผมเป็นตัวประกอบเนาะ อย่างทหารของนอตที่ใช้เครื่องมือแฮ็กไปยังปืนใหญ่ออนแล้วก็ตาย ความยอดเยี่ยมของเขาทำให้แฟนๆเรียกร้อง และเขาก็ได้กลับมาทำ remaster ให้กับ Command and Conquer Remaster Collection ด้วยตัวเอง ร่วมกับวงดนตรี fan-made อย่าง The Tiberian Sons ด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงที่ออกมาจะยังคงมีความขลังเหมือนเดิม Frank Klepacki คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ ผลงานของเขาคือส่วนสำคัญที่ทำให้ Command and Conquer เป็นที่รัก และจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ เขาคือผู้มอบเสียงให้กับสงครามไทบีเรียม และ Red Alert อย่างแท้จริง